อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพาแฟนๆมารับประทานอาหารไทยก็ต้องที่ครัวมะลิถนนเศรษฐศิริร้านอยู่หลังสถานีรถไฟสามเสนเรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณทวีศักดิ์ตะการรุ่งโรจน์เฮียขาสวัสดีนะคะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครัวมะลิของเราจุดเด่นร้านของเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เราเป็นร้านอาหารแบบบ้านๆจุดเด่นก็คือรสชาติอาหารนะฮะทำรสชาติให้มันดั้งเดิมหน่อย แล้วก็มีอาหารหลากหลายให้รับประทานนะฮะ
เป็นอาหารไทยไทยรสชาติบ้านๆกันเลยเริ่มกันตั้งแต่เมนูที่หนึ่งสิจ๊ะ
คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะฮะเคล็ดลับก็คือเราได้วัตถุดิบที่ดีมาจากนครสวรรค์นะฮะอันนี้เป็นปลาแดงฮะเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนนี่มันมีหลายประเภทแล้วเราทำเครื่องแกงเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ซึ่งเป็นรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเรานะฮะ
บวกกับกะทิสด
สดนะฮะคั้น
นะคะ
สดๆเลยครับ
อยากให้มาทานนะคะกับข้าวสวยร้อนๆใช่เลยไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
จะเป็นต้มข่าปลาสลิดนะฮะต้มข่าปลาสลิดนี่ก็รสชาติจะไม่เผ็ดมากปลาสลิดเราก็ได้มาจากสุพรรณบุรี
ค่ะ
ซึ่งเป็นปลาที่มีรสชาติดี
ปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินนะคะว่าปลาสลิดต้องมาจากสุพรรณบุรีรสชาติจะนุ่มนวล
นุ่มนวล ใช่
กลมกล่อมมากแล้วมาเจอกับตัวต้มข่ากะทิสดๆโอ้โหแม่เจ้ามันหอมฉลุยจริงๆไปเมนูที่3ของครัวมะลิค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นแกงคั่วนะฮะเคล็ดลับก็คือเราทำพริกแกงเองแต่นี้พริกแกงของเราเนี่ยไม่ใช่พริกประเภทเดียวนะฮะมันมีหลายประเภท
ค่ะ จ้ะ โอ
มัน้มีทั้งสีสันแล้วก็รสชาติกลิ่นหอมด้วยนะฮะเห็ดเผาะนี่ปกติเราจะทานกันฤดูฝนแต่สมัยนี้เราสามารถที่จะทานได้ทั้งปี
ค่ะ และในนั้นก็เจอทั้งชะอมและชะพลู
จะปลูฮะ
เป็นจานเด็ดของทางร้านไปอีกหนึ่งเมนู
ครับ ผัดพริกขิงปลาดุกฟูก็ได้ปลาดุกมาแล้วก็เอามาขูดแล้วก็ทอดให้ฟูเอ๊ะนี่เป็นเนื้อปลาดุก
ค่ะ
100% ไม่มีผสมแป้งต้องมีไข่เค็มแดงผสมด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันจะรสชาติจะนัวยิ่งขึ้นนะฮะเป็นสูตรที่เราคิดขึ้นค้นขึ้นมาฮะ
มัน และเป็นปลาดุกอุ้ยเนื้อมันจะหอมมากจะเหลืองสวยเลยและมีกรอบเมนูไทยไทย
กรอบ จะกรอบ คือปกติทั่วไปเขาจะใช้น้ำมะขามเปียกนะฮะ
ค่ะ
รสเปรี้ยวแต่เราใช้น้ำส้มสายชูแทนในหมี่กรอบนี่จะมีกุ้งทอดด้วยนะฮะและจะมีไข่กรอบโรยหน้าเป็นหมี่กรอบที่รสชาติกลางๆนะฮะนุ่มนวลแล้วก็ทานได้ทุกคนฮะ
ค่ะ อ้าวครัวมะลิของเรามีห้องจัดเลี้ยงยังไงบ้างคะเฮียและเปิดกี่โมงจ๊ะ
ครัวมะลิเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งนะฮะครับ
มาได้เลยนะคะจัดเลี้ยงได้เลยหลังสถานีรถไฟสามเสนอยากชวนมานะคะลีขอการันตีให้ครัวมะลิเป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ครัวมะลิตั้งอยู่ที่ถนนเศรษฐศิริ ร้านอยู่ด้านหลังสถานีรถไฟสามเสนอยู่ติดถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ครัวมะลิหลังสถานีรถไฟสามเสนมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า สมาชิก AIS บ้างคะเฮีย
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานที่ร้าน สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนา 2567
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ